แล้วเราจะไปที่ นะคะ เราจะไปตรงต่อนะคะ ไปค่ะไปกันต่อเลยค่ะ เราจะไปพร้อมกันนะ 1 2 3มันจะแล้วนะ เราจะลองดูดู ของอลิสก็จะมาอยู่ตรงนี้ใหม่เลย เดี๋ยวเราจะไปอันอื่นต่อนะคะ นี่ เค้กเป็ดก็ได้เลย เค้กหัวใจเค้กเป็ดเลยเหรอโอเคเค้กหัวใจก็ได้
ทำยัง
ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบตก
นะ ยาวแบบ
นี่คืออะไร
นะ มาเปียวกับข้าวอีก
ก็คือเราไปอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เราจะไปอันอื่นต่อ ไป ล่าเหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะทุกคนก็เหลือปานกลางนั่นแหละ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปดูบนนั้นกันดูนะคะ นี่เค้กอะไร อ๋อต้องใส่เงินนะคะทุกคน เค้กติดผู้ชาย เค้กพาสเทลกัน
ฟันฟังหมดยัง
เยอะมาก
กินแล้วฟังกันแล้ว
อันนี้เดินไปเลยเลย เมื่อกี้ถูกเต็มตอนตกลงมาทุกคน ทีนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย